เอาแนวไปปลูก อุ้ย หลุดมือ แตกโป๊ะเลย แถว แถวบ้าน แถวบ้านเรียกต้นดอกเทียน แถวบ้านพี่น้องเรียกต้นอะไรกันจ้ะเนี่ย ต้นดอกเทียนเม็ด ต้นดอกเทียน ดอกเทียน สวยสีชมพู สีบานเย็นพี่น้อง อืม เม็ดเอาไปปลูก กำลังจะงอก